สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News ไปอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันภัทราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ตลาดรถจักรยานยนต์ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาลดตัวลงถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้ทางด้านของค่าย Honda ต้องเร่งจัดแคมเปญส่งเสริมยอดขายค่ะ เพื่อรับมือกับปัญหาดังกล่าว โดยนายสุชาติอรุณแสงโรจน์กรรมการบริหารบริษัท เอ พี Honda จำกัด เปิดเผยว่ายอดจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คัน ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีที่แล้ว เนื่องจากได้รับผลกระทบจากฤดูฝน ทำให้ลูกค้าชะลอการซื้อรถออกไป อย่างไรก็ตามค่ะ Honda จะจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นตลาด ให้มีบรรยากาศที่คึกคักมากขึ้น เพื่อเพิ่มยอดขาย โดยเน้นไปทางด้านของ sport marketing เป็นหลัก เนื่องจากเป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า กลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็อย่างเช่นแคมเปญชีวิตสนุกถ้าไม่หยุดค้นหาอะไรใหม่ๆ ให้กับแฟนบอลของลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผ่านร้าน Honda Big Wing Center การจัดแข่งฟุตบอลเยาวชน ห้า คนเพื่อหาตัวแทน ห้า ทีม ไปไปฝึกฟุตบอลนะคะที่ประเทศอังกฤษหรือการแข่งขันสพทนะคะ แข่งขันวิ่ง สามสิบเอ็ด ขา นอกจากนี้ก็ยังสร้างความเคลื่อนไหวด้านตัวสินค้าอย่างเช่น การเปิดตัวรถใหม่อย่าง Zoomer X หรือว่า ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ อาร์ ใหม่ค่ะ สำหรับยอดขายทั้งหมดในเดือนสิงหาคมนะคะ รถแบบ เอ ที ได้รับความนิยมสูงสุด แปดหมื่นเก้าพัน คัน คิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยรถแบบครอบครัว แปดจุดสาม หมื่นคัน สัดส่วน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ รถแบบ On-Off นะคะ สามพันห้าร้อยสิบแปด คัน รถสปอร์ต สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน และรถแบบอื่นๆ รวมกัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า คันค่ะ ทั้งนี้ Honda ก็ได้ครองส่วนแบ่งตลาดสูงสุด ตามมาด้วย Yamaha Suzuki และ Kawasaki โดยส่วนยอดรวมของเดือนมกราคมถึงสิงหาคมนะคะ มีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น คัน เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ที่ทำได้ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น คัน ส่วนเป้าหมายของปีนี้นะคะ ตั้งไว้ที่ประมาณ สอง ล้านคันค่ะ ส่วนทางด้านของ เชฟโรเลต นะคะ ก็เตรียมที่จะบุกตลาดอย่างต่อเนื่องนะคะ ในในงาน Paris Motor Show ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ ไปจนถึง สิบสี่ ตุลาคมนี้ โดยการเตรียมเปิดตัวรถรุ่นใหม่ถึง สาม รุ่นด้วยกันค่ะ โดย Spark นะคะ ถูกปรับโฉมในส่วนของกระจังหน้า Dual Pod และกันชนหน้ารวมทั้งการปรับชุดกรอบไฟหน้าและสปอตไลท์ ล้อแม็กลายใหม่ขนาด สิบสี่ถึงสิบห้า นิ้ว สปอยเลอร์หลังติดตั้งไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี ภายในค่ะปรับการตกแต่งและปรับคอนโซลกลางใหม่ โดยเพิ่มที่เก็บของ โดยในยุโรปนะคะ ก็จะทำตลาดด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพัน ซีซี หกสิบแปด แรงม้า และ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบสอง แรงม้า จิบน้ำมันเฉลี่ย ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร และปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ หนึ่งร้อยสิบแปด กรัมต่อกิโลเมตร ขณะที่ เอ็ม พี วี Malibu นะคะ ได้เพิ่มรุ่นเบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด ยี่สิบจุดสามแปด กิโลกรัมเมตร ทำตลาดควบคู่กับเครื่องยนต์ สี่ สูบเดิม ทั้งเบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี และดีเซล สองพัน ซีซี มาพร้อมกับฟังก์ชัน Start Stop และเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย สิบหกจุดหนึ่งสอง กิโลเมตรต่อลิตร ในรุ่นของดีเซลนะคะ เพิ่มพวงมาลัย Power ไฟฟ้า และฟังก์ชัน Start Stop ซึ่งช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของออปชั่นเสริมของ Orlando นะคะ จะมีกล้องมองหลัง และเบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับเอนราบได้ ปิดท้ายด้วย Malibu นะคะ ที่เพิ่มเครื่องยนต์ใหม่ดีเซล สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า อยู่ที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิด สามสิบห้าจุดหกหก กิโลกรัมเมตร อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีค่ะ และกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์กับ Speed News ได้ใหม่นะคะ ทาง True Vision ช่อง เจ็ดสิบสอง Speed Channel ช่วงนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ